บอกให้พี่คิดเล่น
คุยกันน้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแย่งกัน คนเดียวคนเดียว
พี่คิดเล่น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  พี่คิดเล่นเลย
ตายตายบนหลังคาตาย
เอามาแล้ว
เอาไปกักที่กูด้านหลังเอามานี่กูกักเอง นี่มานี่นี่ วงเลย วงก่อนนะ แบบแอคแอคไปเลยไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยแอคแอคไปเลย จ้าบเลยนาย
ชุบเยอะๆพวกเราชุบเยอะๆชุบเยอะๆฝั่งเราอ่ะชุบเยอะ
มันอ่ะชอบกักศพหนูเว้ยมันชอบเอาศพหนูไปทิ้งคนเดียวอีสัตว์
เออรู้แล้ว
ไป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 ใจเย็น
ๆเพื่อนไว้ พอได้
อยู่ขวาพี่เราอะ
มามาเล่นเลยเลยไปรับ
เลยพี่มันได้เวลาแล้ว
นี่ดันนี่
ไม่คนวิ่งตามวิ่งไม่ทัน
ผมรอคุมน้องไว้ก่อนยิง
เบิร์นก่อนวิ่งไปเบิร์นคมคมคมผมคนนึงแล้วก็วิ่งไปเบิร์นเลย
ท้ายหน่อยรอ
ถวายใช้ไว้ถวายใช้ไว้
ท้ายไม่ทัน
เออมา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 ละมาละมาละ
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
จนละ
ลึกไปลึก
ระวัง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 
รถอยู่กับหนูนะรถอยู่กับหนู
พร้อมยังพร้อมยัง
ชนเลยชนเลย
วิ่งวนขวามา อย่าวิ่งสตรงแบบนั้น
ขวาขวาขวา
ขวามา เราเราต้องอ้อมชนเขา
ระวังระวังเราเพื่อนล้มเราเพื่อนล้มเราเพื่อนล้ม
ค่อยๆกอกอคุมไว้กอคุม
เราเพื่อนล้มเราเพื่อนล้ม
ใจเย็นเพื่อนล้มใจเย็นเราไปรีพี่รีวิ่งมา
หนูลงแล้วนะ
พี่บังให้อยู่
ก่อนหกตัวก่อนหกตัวใครลุกก่อนหกตัวนึง
กดนาโนสักตัวนะตอนล้ม มามามาชนละชนละชนละ
โอเคอะเล่นไปเลย ไอ้เดี๋ยวไม่อยู่ไหนวะเหี้ย
เอ้ยดึงศพมาพยายามแอบเลย
แตกสอง
สองแล้วดึงศพแอบเลย
ตายสองเพื่อตายสอง
ดีๆรอบนี้มา
ล้มหนึ่ง ล้มอีกล้มสอง
ล้มอีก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 ล้มเรื่อยๆเลยเนี่ย เล่นไปเล่นไป
แล้วนะศพอะ
ตายหรือเปล่าดูเพื่อนด้วย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ควักผิดแป๊บนึง ออกกูเล่นเองกูเล่นเองออกกูเล่นเอง
ไปมีถอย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 
ตายดึงต่อไปเยี่ยม
เฮียสไลด์เฮียเนี่ยไกด์หาย สุดไหนเนี่ยน้องสวยตายกัก
โทษโทษ
เอามาเลยเดี๋ยวพี่เอาไป
ตายกับ ที่หัวแดงกูเองกูเองออกออกกูเองกูเอง
โอเคโอเค
ตาย
ดึงศพไปดึงศพไปตายดึงศพไปแอบไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจ
อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เนี่ยคือเลยเนี่ย
เขาชุบอะเห็นเปล่าขวาขวาเห็นเปล่าชุบอะโล่งๆอะน้องหมุน
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เกิดสองแล้วขอบวงเกิดสองห่างห่างห่างกับเพื่อนมาก แล้วเล่นไป ดูดูเพื่อนนะดูเพื่อน
มันมานะมันมีรถสองคันนะ
ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เซนเอาศพไป
ออกไปออกไปออกไป
ศพไปศพไป
ห่างจังวะ
แค่น่ะ
อยู่วิ่งกลับ
กินแล้วกินแล้ว
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกูวิ่งเองกูวิ่งเอง
บอกให้เองมา
ไม่เป็นไรวิ่งไปค่อยๆไปไม่เป็นไร
เอาไปเก็บนู่น
เอาไปเก็บหน่อยนะพี่เต้น
ไปดึงไปน้องดึงไป กันให้อะไรกันให้เอ้ยเพื่อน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 
ไปเอาศพคนหนึ่งดิเอาศพคนหนึ่งเออเอาไปสวย
ตายตาย
สามคนอยู่นี่แหละวิ่งไปกักเลยสามคนวิ่งไปกักด้านหลังเห็นไหม
ดึงออกแล้วดึงออกแล้วดึงออกแล้ว
วิ่งไปเลยใครกักวิ่งไปเลย
ตาม หนูอยู่นะมันตามหนูอยู่นะ
กันให้
พี่ไปอยู่ไหนพี่ไปอยู่ไหนกูไปช่วยพี่ไปอยู่ไหน
อยู่
เทนเนอร์เขียวเทนเนอร์เขียว
ขจันขจัน ใครวะพี่
วิ่งไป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 ก่อนโนวิ่ง
พี่ช้าปล่อยแล้วปล่อยเลย เอาสุดเลยเหรอ
เอาไว้ตรงไหนอ่ะให้หนูไปไหน
คนหนึ่งนะ
เลยวิ่งวิ่งวิ่งไปแอบก่อนเอาศพไปแอบก่อน ล่วงล่วง
กูทำเองออกกูทำเองออกกูทำเอง
ข้างหน้าข้างหน้าไหวไหมข้างหน้าไหวไหม
ไอ้
สวยแอบเลยดึงไปแอบดึงไปแอบคนนึง
แป๊บแป๊บ
ไปเลย ไปยาวเลยไอ้ที่เหลือไปรวมไปรวมกับเพื่อนที่เหลือไป
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาศพที่ผมคนหนึ่งดิ
ข้ามข้าม
มันจะ
ทิ้งไว้
กูคนหนึ่งได้บอลกูคนหนึ่ง
ทิ้งไว้นี่แหละ
หันมานี่ไอ้ไอ้เจ๊ว่าจะปล่อย
เฮ้ย
จะปล่อย
ไอ้แกงส้มกลับมามามาเอาศพแอบตรงนี้ ไอ้น้องไปเห็นบ้านเห็นศพเปล่า เห็นศพเปล่า
ศพอะมันวนเวียนศพ
เห็นศพไม่เห็นศพอ่ะ
นะมันวนเวียนอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วนเวียน
ไม่เป็นไรคิตตี้ไม่เป็นไรพี่กันให้
โอเคแป๊บนึง
อยู่หนูวิ่งอยู่
โฟกัสเพื่อนหน่อยนะโฟกัสเพื่อนหน่อยนะ
ไป
เมาเพื่อนมันเมาเพื่อนด้านหลังคนหนึ่งนะ
เออ
รถรถรถปืนพยายามจับหน่อยถอยถอยถอยซ้ำให้ซ้ำ
อยู่ขอบวงอีกศพหนึ่งนะเห็นปะเห็นใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าแท็กแท็กแท็กมาวนเพื่อนอยู่
มันไปรีฝั่งนู้นป่ะฝั่งนู้นมีปะ
ถอยไปไปไป
ไม่เราดูอยู่ปะ
แท็กวนแท็กวนมาหาศพเห็นปะแท็กอะ
ไอ้เจ๊ปล่อยกูเอาศพเองไปไปเลย
ไปแล้วนะเอาไปแล้วนะ
ตรงเนี้ย
แท็กอยู่หลังอัศจรรย์เห็นปะลงแล้วแท็กลงแท็กลง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะ
เขาน่าจะดัก
พี่เต้นเอาดิ
สวยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
คุยกันคุยกันใจเย็นไม่ต้องรีบน้อง
เฮ้ยโทษทุย
ไม่เป็นไรจุ๊บจุ๊บไปคนนึง
ไปคุยไปเล่นคุยไปเล่นคุยไปเล่นผมชุบให้ไม่เจอปัญหาไม่เจอมันขึ้นบนแล้ว
ปิดได้แล้วปิดได้ใจเย็นเยี่ยมไม่เป็นไร
เล่นดี
เราตายคนนึงนะ
อยู่ตรงไหน
เกินตาย
ไฟอยู่ไหนตอนนี้ไฟอยู่ไหน
อยู่หลังอัศจรรย์
อย่าหนัวดิจะเล่นก็เล่นบอกให้พี่คิดเล่น
คุยกันน้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันคนเดียว
พี่คิดเล่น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 เลย
ตายตายบนคาตาย
เอามาแล้ว
เอาไปกักที่กูด้านหลังเอามานี่กูกักอีกนี่นี่นี่
อย่านัวอย่านัวดิ
เอาเองเอาเองเอาเอง
เฮ้ยคุยกันดิอย่าแย่งกัน
อีกเดี๋ยวร้องอีก
ตามตามไป
กูปล่อยกูไม่ได้ปล่อยนอกวงไม่ต้องร้อง
ตายเห็นเปล่า
โกเพื่อนเองโกเพื่อนเองมึงเล่นไปโกเพื่อนเองปล่อยเพื่อนเอาแล้ว
ตายตาย
ตามไปสวยตาย
เอาไปแอบเอาไปแอบ
เหลือกี่คนเหลือกี่คนเหลือกี่คน
เออที่พี่คนนึงเอฟ
ตรงไหนพี่นาที
อยู่ตรงตรงไหนผมเรียกตรงไหน
ตรงเออหน้าทางเหินออกอ่ะไปตรงบ่อนอ่ะ
น้ำบ่อน้ำบ่อน้ำฝั่งโน้นฝั่งโน้น
วิ่งไป
เป้าใช่ไหม
พี่ขึ้นรถไปเอาปืนได้ปะขึ้นรถไปปืนวนปืนได้ปะ
เฮ้ยใครใครไม่ได้ทำอะไรเอามารวมไฟใหญ่ดิตรงข้างหน้าเดินมันโดนอยู่คน
เอาศพข้างหลังไว้สองคน
เอาดิสวยพี่ลินพี่ลินพี่ลินแท้เอาเลย
แท็กฟ้ามันนะแท็กฟ้ามันนะ
คนเดียวคนเดียวเยี่ยมเอาไปแอบโซโซ
ก็ไม่รู้รู้ได้ยังไงน่ะ
ดึงไปดึงไป
เองกูเอาเองเอาศพมารู้ได้ไงไม่รู้
ตีคนนึงตีคนนึง
เก่งไงเขาเก่งไงไม่เป็นไรเขาเก่งเขาเก่ง
พี่ขอตำแหน่ง
ตรงไหนเลยตรงไหนเลยตรงไหน
อังแทนเขียว
ตรงนั้นอะที่ที่มาวางศพไว้อะ
อย่าอย่าแย่งกันดิอย่าไปอุดทำไมหลายคนตรงนั้นน่ะ
หนูไม่ได้อุดนะ
ตอนนี้ตายกี่คนแล้วเอาศพอุ้มศพมาดิ
หายไปคน
ใครไม่ได้ทำอะไรมึงถือศพมึงถือศพไว้
สามสามคนเดียวคนเดียว
คนเดียววิ่งออกวิ่งออกออกคนนึงพี่ใบออกให้น้องเล่น
ฝั่งนู้นชุบนะ
ชุบอยู่คนนึงนะ
ต้องใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเยี่ยม
ต้องหาเพื่อนเราคนหนึ่งปะหายไป
ตายป่ะตายป่ะ
วิ่งกลับกันเราวิ่งกลับ
เส้นล่วงนะ
ไปใจเย็นเนาะเย็นส้มใจ
พี่เซนกู
ตีไปตีไป
มันมาเพื่อนนะมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมา
มันชุบเพื่อนแล้วมันชุบเพื่อนแล้วสองคนชุบซ้อนแล้วสองคนนะ
กระจายศพไว้กระจายศพไว้
ตรงนี้พี่สอง
ศพอยู่ที่เดิม
กลัวให้กลัวให้กลัวให้
ที่ผมสองที่ผมสองที่ผมสอง
พี่เอาตัวนี้ให้
ลมลมลม
โอเค
อยู่ตรงไหนกันอะ
อ่ะเกิดนะ
รวมสามคนนึง
ทำให้มา
กี่ตี
ขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ไป
ช่วยพี่ชาลีคนหนึ่งดิกูได้ศพละ
ชุบแล้ว
หลบหลบ
ล้มล้มน้องล้มสองคนสาม
เอาพี่
รีบไม่ต้องรีบ
ไปเข้าหลัง
เก็บน้อง
กลัวให้กลัว
คอยเล่น
โทษไป
ตามตามไปเฮ้ยใจเย็น
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปหัวงูซ้ำไป
ไปตามไปตามไป หนึ่งเอาหัวงุนตา
กูทำให้มากูทำให้ออกเลยออกเลยกูทำให้
เล่นปืนไปเอง
นีโมใครวะกูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวโง่เลยควายเฮ้ย
สวยน้องแอบเลยเอาแอบเลย
เอาไปเร็ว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 
แอบเลยแอบเลยใครถือศพแอบพี่ล็อบพี่ล็อบไม่ต้องลงนะพี่
เอาเลยเอาตัวนั้นเลยเอาตัวนั้นเลย
แล้วเหลือดึงเองเหลือดึงเองเหลือดึงเองศพอ่ะ
อยู่ไหน
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาดิกูรำคาญเขาวิ่งตามไม่ไปเฮ้ยมึงตีตัวนี้ก่อนดิ
เอาที่ไหนกูเอาที่ไหนกูเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะกูมาแล้วนี่ไงมาดิมาดิขึ้นมาเอากูดิไอ้เหี้ย
โอ้ไปดิ เอาจริงหน่อยเว้ย น้องน้อง
ขอเอง
ไปรีเพื่อนก่อนกดแดงไปรีเพื่อนก่อน กลัวเพื่อนหายเยอะ
ตอนนี้กูขอเองเอาหัวเขียวยิงนี่ยิงนี่
จับมีดให้ใจเย็น
ต้องเรียนพี่ ต้องเอาเจอตัว ก่อนเลยดูมือไว้ กดเพื่อนไว้อย่าให้เพื่อนยิงศพกดไว้กดไว้กดไว้ เอาไปแล้ว
เอาดิเอาดิพี่กูดิ
อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงพี่โทษ อะไรเอ้ยราโนหมดเอา ผมจะหมด เอาหมด เอาหมด
ไปคนนะ
เอาหมดเอาหมด กลับกลับมาดูผมข้างหลังหน่อยได้ปะ เฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย ไปเอาเพื่อนนะไปเอาเพื่อนเลยจะบีตัวช่วยพี่ตัวช่วย
นี่สองคนปิดปิดให้หมดเลย
ไม่ใช่เพื่อนเรา
เอาเองเดี๋ยวหนู
เอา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 
เองเดี๋ยวหนูเอาเอง
แกแกตามไปตามไป
ไม่ใช่เพื่อนเรา
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูดูกว้างกว้างดูกว้างกว้างดูเพื่อนด้วย
แขนแล้วมันแขนแล้วมันแขนแล้วเยี่ยมันแขนแล้วเร็วเร็วเร็วมันแขนแล้วเนี่ย
เอาเหรอนี่
กูต่อตัวไม่เท่าไหร่แพ้กูตรงตาแพ้กูตลอดแล้วมึงมาไหวเปล่ายี่ผมแดงไหวปะวะฮะเหี้ย สักไว้
ตายเยอะอยู่ไหนกัน
เก็บหมดแล้วค่ะห้าคน
อันนี้คือหมดยัง
เอาตรงนู้นหมดแล้วของหนูอ่ะหนูซ่อนศพหมดแล้ว มันเข้าอัตโนมัติแล้วพี่ถ้าตรงนั้นเขาตายก็ ไม่ไม่เกิดหมดค่ะตายอยู่ห้าคน
ตรงนั้นปะเล่นไปเดี๋ยวหนูวิ่งหาเพื่อนเองวิ่งเล่นไปเล่นไป
ไหวป่ะไหวป่ะ เฮ้ยปืนมันตกนะปืนมันตกนะปืนมันตก
เหลือแค่สามคนใช่หาสามคนแป๊บ
คนนึง ฝั่งที่เราจอดรถอะมาช่วยดิ เอาเอา ตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหนึ่งหนึ่ง
เอานี่มานี่กูพอเองไปเล่นไปเล่น
เอ้ยมาดิกูขี้เกียจคุยกับมันไปผมไปบัฟดิ
คือเขาตายตรงนั้นไม่ต้องเอาเขาออกมาเนาะให้มันตายตรงนั้น
ตายมาแล้ว
ตายอยู่หลังคอนเทนเนอร์
ไปไปไป
ธนูกูหมดเกลี้ยงเลยสัตว์ไฟนี้
มันทะลุเข้าคอนเทนเนอร์แล้วนะ
คนไปปะ
คือ
เพื่อนเราหายสองนะ
ว่ามันหมดแล้วอะ
หนูแอบไปแล้วอะ
ขโมยได้
ไปดูหลังคอนเทนเนอร์ให้หน่อยหนูแอบไปตรงซอก
ไม่คือถ้ากูว่ามันเหลือแค่ปืนอ่ะกูอยากให้มึงอ่ะเอาศพมาวางไว้ที่โล่งเพราะว่ามึงวางไว้ที่นั้นอ่ะคือ
มาชุบ
ใช่ไหม
คือมัน
งั้นงั้นงั้นไปไปดึงศพกลับมาให้หมดไปดึงศพมาล้วให้หมดใครกักไว้ตรงไหนไปดึงให้หมด
เอาแบบโล่งๆอ่ะ
มาช่วยใบหน่อยใบมีห้าตัว
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ใบ
เพื่อนเราเพื่อนเราหาย
โอ้ยเฮียกักอย่างเฮียเลย
หายสองคน
อย่างเฮียเลย
ถือศพเลย
คือถ้ามันหาไม่เจอก็ไม่ต้องหยิบหรอกกูกูกลัวมันหาเจอไง
หยิบมารวมหยิบมารวม
เอาแบบ
ถือไว้ไม่ต้องไอ้นี่หยิบแล้วถือไว้หยิบแล้วถือไว้
วางไว้โล่ง
ไปหยิบมาถือเลยไปหยิบมาถือให้หมดไปหยิบมาถือให้หมดฟังกู
จริง
ขนมปังอยู่ตรง
เนี่ยใครใครไอไอไอตัวไหนเคสตัวไหนเบาเบาเลยวะกระจายไปบัฟเลยกูขี้เกียจบัฟกูอยากนอน
เขาหมดยัง
มาใครอยากบัฟตัวไหนเบาไปกูขี้เกียจ
อยากบัฟไอคนที่ชื่อ
เผื่อคนแพร่มไอ้เหี้ย
ตัวมันอยู่ไหนอะ
เกี่ยวข้องอ่ะไม่เอาเลยเขาเขาไม่
มันมีศพหนึ่งตรงนู้นพี่ชาลีมานี่
ศพอีกตัวดิ
ไปแล้วนะ
ยัง
กูเองกูเองตัวนี้กูเองตัวนี้กูเองมึงออกมึงออกกูเองกูเอง
จะไปหมด
เยอะไปนั้น
ไปออกกูเองตัวนี้กูเอง
มึงมึงตายแล้วรอเทรดเอาดิง่ายกว่า ตายรอเทรดเอา
ไป ตัด
ดึงไว้เก็บถือศพ
กูถือเอง
ไปกลับไปกลับไปไปใครจะบัฟใครก็ใครจะบัฟใครก็ไปบัฟใครจะบัฟใครก็ไปบัฟ
มาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนกูเอง
ได้ได้ให้
อัดไปเลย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 
ให้บูทหน่อยบูทหน่อยบูทหน่อย
ถือศพแล้ววิ่งออกมาไกลๆหน่อย ถือศพอยู่
กูให้พวกมึงเล่นเลยนะเล่นเลย
ศพดิถือศพดิศพ
ไม่ถือปืนขึ้นได้ไงเฮ้ย บ้าปะ
ครับฮัลโหล
หมดโง่ไอ้เหี้ยพูดมาก ยังหมดยัง
เหี้ยก็รีบร้อนเกินผมเองปืน
นับดินับดินับดิ
โหลใครเอาหัวเขียวนี่ไปดิกูรำคาญไปเลยไอ้สัตว์ดิกูถือคนอื่นแล้วกันไอ้เหี้ยไม่เอาเลยใครเอาเอาเลยนะไอ้เหี้ยกูไม่เอานะ ไม่ถือกันเลย
ไม่ครบปะมึงนับดิ
ไม่ครบขนมปังหนูแอบอยู่ตรงนู่นน่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้อง
เอากลับมาให้หมด
ไปไปไม่ต้องไม่ต้อง
หมอมาแล้วหมอมาแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
ออกออก
กับน้องชิวน้อง
อยู่ตรงนู่นน่ะตรงหนู
เออปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
การที่เราเล่นไปบัฟแล้วปล่อยให้มันเคสพอเราไม่บัฟมันก็ตลกเหมือนกันนะเว้ย
เดี๋ยววิ่ง
มันเคสกูจัดเลยตอนนี้กูตีมันแล้วลากมาตรงนี้อ่ะแล้วมันเคสกูจัดไอ้เหี้ย
วิ่งไปเหลือหนึ่ง
บัฟแต่กูวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
บัฟทุกคำเลยนะ
โอเคโอเคนี่ทุกคนทุกคนเข้ามือเลยเว้ยเข้ามือเลยเว้ยสี่หนึ่งมาแล้วสี่สองต้องมาสี่สามเดี๋ยวก็มาเว้ย
ไปเติมของก่อน
ตรงนี้เขาเลือกใช่ปะ
อัศจรรย์เหรอ
งั้นกลับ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 ไปเล่นแถวแถวนี้ป่ะพี่ แถวไอสนามบินทะเลทรายปะไปปะจะได้เอาของด้วยกลับไปเอาของกันนาโนกูหมดเกลี้ยงเลย
ไหน
ไม่เล่นปืนขึ้นรถได้ยังไง
อะไรเบลอะนะ
ไอ้สัตว์
อยู่ไหนจะให้ไปรับไปอยู่ไหน
ทำไมในวอลเรามีแค่แปดวะเพื่อนเราหาย
ใช่ไงเพื่อนหายไปสองคนไง
ก็ผมก็รับ